เอาละครับพบกับผมช่องพ่อมดเตโชครับ ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับตัวละครเจ็ดเทพโจรสลัดโบอาแฮนค็อกครับ จากเรื่อง ไอ้สิจาก เกม One Piece Bounty Rush นะครับ ลำดับ skill ที่หนึ่งนะครับ โบอาแฮนค็อกนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็น ประเภท Attacker ครับ คือต่อสู้ด้วยหมัดครับ skill ที่หนึ่งครับ Perfume Flame Moon ครับ สำหรับ Perfume Flame Moon นะครับ สร้างความเสียหายศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้จะมีโอกาสมอบสถานะเป็นหินครับ อีกทั้งยังสร้างความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะกลางหลังจาก skill ทำงานได้รับผลไม่เสียการทรงตัว ในเวลาในระยะเวลาที่กำหนดคือไม่สามารถขัดได้ครับ จะเพิ่มพลังโจมตี เก้าสิบเจ็ด อัตราการเกิดเป็นหิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็ระยะที่เป็นหินนะครับ สาม วิ skill พลังโจมตี ถ้าชาร์จเสร็จก็จะ ถ้าถ้าโดนครับ ถ้าโดนศัตรูก็จะเพิ่ม damage เป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ครับ แล้วก็มีอัตราเกิดเป็นหินอีกทีครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill พลังโจมตีก็จะเพิ่มอีก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าโหดมากๆครับ เพิ่มพลังโจมตีเรื่อย skill ที่สองครับ เมโลเมโลเมโล skill นี้เป็นชื่อเรียกของผลไม้ปีศาจครับ มีโอกาสมอบสถานะเป็นหินให้ใส่ศัตรู อยู่ระยะกลางอีกทั้งยังมอบความเสียหายให้ศัตรูที่อยู่ในระยะในขอบเขตที่กำหนดนะครับ ถ้าอัพจนถึงเลเวลห้าครับ จะเพิ่มผลความเร็วในการเคลื่อนที่ครับ อัตราการเกิดเป็นหิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับ ระยะการ ระยะเวลาของผลหินนั้น สาม วินะครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี เจ็ดร้อยสามสิบสอง หน่วย ความเร็วลด ความเร็วของคู่ต่อสู้จะลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ระยะของผลนี่นาน ยี่สิบ วิทีเดียวครับ